ไปรษณีย์ไทยใส่ใจคุณ
ส่งด่วนของขวัญให้ทันเซอร์ไพรส์แฟนสาวที่เชียงใหม่ หรือจะส่งออเดอร์เฟอร์นิเจอร์ชุดใหญ่ไปภาคเหนือใต้ออกตก ส่งของไปทุกพื้นที่ทั่วไทยทั่วโลก แสนง่ายมั่นใจใช้บริการจากไปรษณีย์ไทย มีให้เลือกทั้ง EMS Super Speed ส่งด่วนมั่นใจถึงไวใน 24 ชั่วโมง หรือ EMS ส่งด่วนทั่วไทย Logis Post ส่งของใหญ่ในประเทศ จะส่งสินค้าหรือของส่วนตัวก็สะดวกรวดเร็วคุ้มค่า พร้อมตรวจสอบสถานะการส่งโดยแอปพลิเคชัน Track and Trace ตลอด 24 ชั่วโมง รับประกันความเสียหาย และสิ่งของที่ส่งมีมูลค่าสูง สามารถซื้อวงเงินรับประกันความเสียหายเพิ่มได้ อุ่นใจผู้ให้สบายใจผู้รับ ที่สำคัญต้องหุ้มห่อสิ่งของให้แน่นหนา เสริมด้วยวัสดุกันกระแทก กรุพื้นที่ว่างด้วยกระดาษหรือโฟม ให้แน่นอีกชั้น เท่านี้ก็ส่งได้อย่างมั่นใจถึงผู้รับปลอดภัยแน่นอน
ไปรษณีย์ไทย เครือข่ายชีวิตและเศรษฐกิจไทย